โอ้กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นี่ ไม่ใช่อยู่ว่างๆใครเสกพ่วงมาให้เป็น
ครับ
ต้องสร้างบุญบารมีด้วยตัวเอง ตั้งแต่เป็นปุถุชน ก็เรื่อยมาเลย นี่นะจ๊ะ นับภพนับชาติไปถ้วน เอาที่นับไปถ้วนเนี่ยมานับให้ถ้วน
ครับ
นี่นะเออ นี่อย่าง พระศรีอริยเมตไตรของเราพระองค์นี้ ท่านสร้างบารมี เป็นพระพุทธเจ้าประเภทวิริยาธิกะพุทธเจ้า คือยาวนานยาก ยาวนานมากๆถึงแปดสิบ แปดสิบประสงค์ไขแสนมหากัป เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ ถามว่าท่านจะเลือกเอาแบบเป็นปัญญาธิกะพุทธเจ้าได้ไหม ได้ สัทธาธิกะพุทธเจ้าได้ไหมได้ แต่ไม่ ท่านอยากเป็นแบบวิริยาธิกะพุทธเจ้า เพราะท่านเคยผ่านมาเนี่ย เห็นมาเพราะผ่านพระเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตั้งสองล้าน กว่าพระองค์มาแล้ว ก็เห็นทั้งสามประเภทนี้ แล้วก็สมัครใจ มีฉันทะชอบ จะเป็นแบบวิริยาธิกะพระเจ้าเพราะมีพระรัศมีสว่างมาก เราลองนึกดูสิ เออ นี่เนาะ กายก็กายมหาบุรุษพระรัศมีสว่างตลอดยี่สิบสี่นอทั้งวันทั้งคืน อย่างยาวนานเงี้ย นี่นะจ๊ะ มือโลกธาตุด้วย กลบหมดกลบรัศมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ในอากาศแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์หรือ อะไรทั้งหมดเลย สว่างตลอดเลย ในทุกพระอริยบทเลย นี่นะทั้งนั่งนอนยืนเดิน ว่า มันดีเนาะ
ครับ
นี่เนาะ พอบารมีบุญบารมีเต็มเปี่ยมเนี่ยรัศมีก็ได้ช่อง เราคงเคยได้ยินกันว่าบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเทียบขาด
อ๋อ
นี่นะ เออ มาพร้อมๆกันเนาะ
ครับ
นี่ พอเต็มที่แล้วรัศมีออก อืมสว่าง กลบมือโลกธาตุเลยนะ นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นต้องสร้างบารมีไม่มีใครบันดาลให้พ่วงเป็นอย่างนี้
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องสร้างบุญในตัวของเราเองเช่นเดียวกัน ยุคนั้นผู้มีบุญทั้งหลายก็ได้สั่งสมบุญตามพระองค์ท่านมาเยอะแยะ ตามมาตลอด ยาวนานทีเดียว เพราะฉะนั้นการเวลาผ่านไปนี่ก็ทำให้บุญเกิดขึ้นเยอะแยะ เมื่อบุญเกิดขึ้นเยอะแยะ ผู้มีบุญมารวมกันเกิดในยุคเดียวกันอ๋อ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในทางสังคมก็ไม่ค่อยมี ตั้งแต่ทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติคุณสมบัติจะไล่เลี่ยกัน แตกต่างกันนิดหน่อยสมมติเราทำกฐินยายคราวนี้ เราก็ทำเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนกัน
อ่า
เออ แตกต่างบ้างบางประการอย่างมากมาย
ครับ
อ่าอย่างนี้นะ
ครับ
นี่นี่เราจะได้นึกออกไงล่ะจ๊ะเวลาเราไปเกิดเจอกันอีกเนี่ย มันก็ได้ไปตามกำลังแห่งบุญแต่ว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีบุญทั้งสิ้นอย่างนี้พอนึกภาพออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
เอออย่างนี้นะอย่างนี้ไงเราทำอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็จะไล่เลี่ยกัน อย่างนี้นะ ไล่เลี่ยกัน ถ้าทำไล่เลี่ยกัน
ครับ
เออนี่นะ ถ้าทำเหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
เออ
เออ มันขึ้นอยู่กับเราจะเอาอย่างไหนแค่นั้นเนาะ มาทวนกันสักนิดหนึ่งจ้ะ โรคประเภทที่สามนึงถือเป็นโรคชนิดสุดท้ายที่จะมาเบียดเบียนผู้คนที่เกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั่นคือ โรคชรา ซึ่งโรคชนิดนี้ถือเป็นโรคประจำขันธ์ ของมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกับโรคหิวอาหาร นี่ประจำร่างกายนี่นะจ๊ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดมายุคใดสมัยใดมนุษย์ก็ต้องเป็นโรค ชราด้วยกันทุกคน ถึงแม้อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคนั้นจะยืนยาวถึง แปดหมื่น ปีก็ตาม
ครับ
ก็ใช่ว่าทุกคนจะหลีกเลี่ยงโรคชราลงไปได้ ซึ่งโรคชราในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้น ไม่ได้หมายถึงวัยชรา หรือโรคที่ทำให้คนกลายเป็นคนแก่ แล้วก็ตายอย่างที่หลายหลายคนเข้าใจนะ เพราะในยุคนั้นคนแก่จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่เพียงคนเดียว
โอ้
นี่รอยเท้าสกุณาจะไม่มีปรากฏบนใบหน้า
ตีนกาจะไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีนี่เนาะ เออนี่ นี่นะสปงสปาอะไรไปทำในยุคนั้นไม่ได้ไม่ได้ เพราะเขาหล่อรวยสวยฉลาดไล่เลี่ยกันนี่นะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันเวลาแห่งวัยได้ล่วงเลยผ่านไปจนมาถึงช่วงเบื้องปลายชีวิต สังขารร่างกายของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะ เริ่มอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเช่น จากที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกำลังมากก็จะเริ่มมีกำลังลดน้อยถอยลงไปเป็นต้น แต่แม้คนที่เข้าสู่วัยชราจะมีกำลังหรือเรี่ยวแรงที่ลดน้อยถอยลงไปก็ตาม แต่ถึงกระนั้นสภาพร่างกายภายนอกกลับดูไม่มีความแตกต่าง จากคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวเลย คือสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นไม่ตรงกันเออนี่เนาะ พูดง่ายๆว่าคนในยุคนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับชาวสวรรค์ กล่าวคือเวลาที่เทวดาองค์ไหนใกล้จะหมดบุญหรือใกล้จะจุติ สภาพร่างกายก็ยังคงดูเป็นปกติ ไม่ได้เหี่ยวย่นแต่อย่างใด ถ้าจะมีอาการให้เพื่อนสหายแห่งเทวดาเห็นก็แค่ รัศมีกายเนี่ยมันหลี หลุบหลุบลงมาหน่อย หม่นหม่นลงมา นี่นะจ๊ะ สมองหรือเหงื่อออกตามรักแร้เป็นต้น อ๋อมันเสียอายมากเลยเหงื่อออกเนี่ย นี่เนาะมันเสียอายมากเลย อยู่ๆเอ๊ะทำไมมีเหงื่อออก เอ๊ะนี่เริ่มคล้ายกับมนุษย์เข้าไปเรื่อยๆแล้วนี่ไงเนาะ พอถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนภพภูมิหรือถึงเวลาจุติกายที่เป็นทิพย์ก็จะแวบหายไปในทันที เพราะนั้นในการฌาปนกิจศพไม่มีเออ เมรุ ไม่มีนี่จ้ะ นี่เพราะฉะนั้นใครถือโอกาสไปเล่นไพ่หรือไปดื่มเหล้าในงานศพ
อาแม่
ฌาปนกิจหมดสิทธิ์นี่เนาะเออ ซึ่งช่วงบั้นปลายชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ แวบหายไปเลย ความมหัศจรรย์ลำดับที่สามอยากฟังไหม
อย่าฟัง
นั่นก็คือเรื่องชีวิตการครองเรือนอ่านี่นะ ชีวิตการครองเรือนดูสิว่าแตกต่างจากการครองเรือนในยุคนี้ไหม เออ เราคงจำได้ มีตั้งแต่ ออกจากเรือนมนกที่จากคอนคือประพฤติพรหมจรรย์ อยู่ในเรือนแบบสำรวมในกาม อยู่ในเรือนแบบมักมากในกาม อยู่ในเรือนแบบ
บ้ากาม
<laughs> เออนี่นะ มีหลายบ้านหลายเรือนนะ จึงจำไม่ได้เรือนไหน เพราะชักลืมเรือน นี่นะ <laughs> นี่นะ ชีวิตในการสำหรับชีวิตการครองเรือนคนในยุคนั้น ผู้หญิงที่มีอายุเข้าสู่ปีที่ห้าร้อยเนี่ย อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ยังไม่เริ่มคิดถึงเออนี่นะ
โอ้
คือต้องคอยไปถึงปีที่ห้าร้อย
เออ
นี่ จะเริ่มคิดถึงการมีครอบครัว คือต้องมีทายาท สืบตระกูลนี่นะ แล้วก็สู่วัยแห่งการแต่งงาน ซึ่งการมีครอบครัวของคนในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล้วนสำรวมในกามด้วยกันทุกคนเลย แปลว่า ทุกคนทุกแห่งเนี่ยทุกคนเนี่ย จะมีดาริ่งตัวอยู่ในใจ อ่านี่เนาะ ไม่เคยคิดออกนอกใจเลย นี่เนาะอยู่ในใจตลอด นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะมีความรู้สึกเช่นนี้ ไม่ต้องปิดจนกระทั่งดูเหมือนผู้ก่อการร้าย หรือเปิดจนกระทั่งไร้ยางอายก็ไม่ใช่อย่างนั้น จะพอดีพอดี พอเหมาะพอดีอย่างนี้เนาะ เพราะว่าทุกๆคนและทุกๆคู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจะมีอย่างนี้นะบางคนก็ไม่ประพฤติพรหมจรรย์แบบคฤหัสถ์ก็มี นอกเหนือจากเพศบรรพชิต สำหรับผู้ที่อยากจะมีทายาทสืบตระกูลจะสำรวมในการ เป็นอย่างนี้ทุกครุกคนและทุกๆคู่ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ จะยินดีในการมีคู่ครองเพียงคนเดียว แล้วก็จะไม่มีการนอกใจกัน นี่เนาะ จะไม่มีการนอกใจกันเลย จะอยู่ในใจซึ่งกันและกันตลอด อย่างนี้เนาะ เพราะมนุษย์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงในยุคนั้น จะไม่มีความมักมากในกาม เรื่องราวประเภทหลงรักคนมีเจ้าของนี้นะ ไม่มีไม่มี นี่นะคนที่มีเจ้าของแล้วแม้เป็นคนรักเก่าของตัวก็ตามเนี่ย นี่นะจะไปชวนเขาออกมานี่ ไม่ได้เพราะเขามีเจ้าของแล้วแม้เคยเป็นอดีตคนรักเก่าของเราก็ตาม นั่นข้อสามทีเดียวนะข้อสามคือขุมสามเออมหานรกเนอะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ยินเพลงนี้ในยุคนั้นคือหลงรักคนมีเจ้าของว้าว
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงแล้วนอนฝันดี ได้พบเธอได้คิดถึง เลยนอนฝันดี
คือมีศักดิ์ศรีอยู่ในตัว นี่นะมีศีลธรรมอยู่ในตัว แต่ไปหลงรักคนเป็นเจ้าของอย่างนี้นะ มันเสียศักดิ์ศรี เสียคุณงามความดีที่ตัวเคยมีอยู่ ออกไปอย่างนี้เนี่ย เพราะเพลงนี้เลยจะไปเปิดยุคนั้นไม่ได้ หรืออีกประเภทหนึ่งคือแอบรักแฟนชาวบ้านเนี่ยเออ อย่างนี้ก็ไม่มีในยุคนั้นนี่เนาะ นี่จ้ะ หรือจะเอามี ข้ออ้างเหตุผลที่สวยงามว่า ก็ก็แฟนของใครมันไม่มีป้ายแขวนคอเนี่ยเออ
แฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอ อุ๊ยหล่อหล่อจนเกินพิกัด ท่าทางคงจะเก่งกอดรัด เจ้าชู้โรคจัดหล่อจะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่มีป้ายแขวนจอง ยิ่งมองพาให้คันหัวใจ สบตาเขาดังมีกองไฟ แม้นเขาเป็นไม้จะรีบไปต่อคิว แฟนใครไม่มีป้ายแขวนห้ามแม้นข้ามกล่อมต่อแล้วอย่าแช่ง แฟนใครหากขาดคนต้องแกงขอเป็นเมียแต่งทำป้ายแดงแขวนคอ
อืม เพลงประเภทที่ไปเปิดในยุคนั้นไม่ได้ไม่ได้นี่นะ ไม่เหมือนยุคนี้มีเกลื่อนกลาดเลยนี่เนาะ แต่นั้นใครที่เป็นคาสโนวาหรือคาสโนวี ก็คงจะหมดโอกาสที่จะเกิดร่วมยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แน่นอนเลยเออเอาอีกไหม เอาอีกเนาะ นี่นะ นอกจากนั้นทุกครอบครัวนอกจากนั้นทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ล้วนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแทบทั้งสิ้นเลย ประเภทครอบครัวอบอ้าว หรือครอบครัวที่ดูแลกันด้วยลำแข้งลำแขน หรือลำหมัดลำมวยอย่างหลายๆครอบครัวในยุคปัจจุบันเนี่ย จะไม่มีไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนี่เนาะตามทันไหม เอาอีกไหม นี่เนาะ เอาพรุ่งนี้เราต้องไป ตักบาตรเนี่ยสมุทรสาคร ได้เนาะ เอาอีกจิตหนึ่งนะ เพราะแต่ละครอบครัวล้วนมีปิยวาจา หรือพูดจากันด้วยภาษาดอกไม้เท่านั้น ไม่ใช่ภาษาแจกันหรือภาษา ปาจาก้อนอิฐก้อนหิน ที่ทำให้เจ็บใจจิ๊ดจิ๊ด จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนี่เนาะ นี่จ้ะแต่นั้นทุกครอบครัวยังไม่มีการทะเลาะทุ่มเถียง นี่ ไม่มีแม้กระทั่งศึกลาบเลือด หรือมีการประทะยุทธ ตบตีกันเลยแม้แต่นิดเดียว อ๋อ
อนุบาลฝันในฝันวิทยาเพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ